ใบฟ้างวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขชุดสามตัว หกห้าศูนย์ หกห้าหนึ่ง ห้าหกสี่ ชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ อาจารย์หลักทองชัยงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เน้นสองกับเจ็ด เลขชุดสามตัว ห้าสองแปด หกสองแปด ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด นิตยสารลุ้นเจริญงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่น สี่ ห้า เจ็ด เน้น สี่ กับ เจ็ด เลขชุดสองตัว สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดหก